คณะรัฐมนตรีลงพื้นที่สำรวจโครงการที่จะเสนอขอรับงบประมาณจากรัฐบาลในพื้นที่จังหวัดจันทบุรี โดยในวันนี้ค่ะรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคม ลงพื้นที่สำรวจสามโครงการ เราจะไปติดตามจากคุณสุนันทาบำรุงสวนรายงานสดจากเทศบาลตำบลพลิ้วจังหวัดจันทบุรีค่ะเชิญค่ะ
ขอบคุณค่ะวันนี้นะคะเป็นวันแรกสำหรับการลงพื้นที่ของรัฐมนตรีในพื้นที่จังหวัดจันทบุรีนะคะโดยที่เทศบาลตำบลพลิ้วแห่งนี้นะคะทางด้านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคมค่ะก็จะลงพื้นที่เพื่อรับฟังบรรยายสรุปเกี่ยวกับโครงการแล้วก็จะนำเสนอต่อที่ประชุมคณะรัฐมนตรีนอกสถานที่ครั้งที่ห้าที่จังหวัดชลบุรีต่อไปค่ะ โดยเมื่อช่วงเช้านะคะจนถึงณขณะนี้ที่เทศบาลตำบลพลิ้วอำเภอแหลมสิงห์จังหวัดจันทบุรีแห่งนี้ที่ทีมข่าวของเรานะคะได้ลงพื้นที่เพื่อปักหลักเพื่อรอการนำเสนอการลงพื้นที่สำรวจตรวจสอบโครงการที่ทางจังหวัดจันทบุรีจะนำเสนอข้อมูลโครงการเพื่อขอรับการสนับสนุนงบประมาณจากรัฐบาลในการประชุมครม.สัญจรภาคตะวันออกนั้นขณะนี้ค่ะบรรยากาศการเตรียมความพร้อมนับว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วเจ้าหน้าที่และประชาชนต่างทยอยเดินทางมาเพื่อให้การต้อนรับนายชัชชาติสิทธิพันธ์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคมที่จะเดินทางมาถึงในช่วงเวลา สิบนาฬิกาของวันนี้เพื่อรับฟังบรรยายสรุปโครงการจำนวนสามโครงการถึงแม้ว่าจะมีฝนตกลงมาโปรยปลายก็ตามนะคะแต่ก็ไม่ได้เป็นอุปสรรคแก่ประชาชนแต่อย่างใดยังคงเดินทางมาต้อนรับแล้วก็ให้กำลังใจกันอย่างต่อเนื่องโดยการลงพื้นที่ของรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคมในครั้งนี้จะเดินทางตรวจเยี่ยมโครงการพัฒนาเส้นทางเชื่อมโยงการเข้าสู่แหล่งท่องเที่ยวอำเภอแหลมสิงห์ณถนนสายบางเคียนสองหมู่ที่สองตำบลคลองน้ำเค็มโครงการเขื่อนป้องกันตลิ่งและปรับปรุงภูมิทัศน์ริมทะเลณปากน้ำแขมหนูตำบลตะกาดเงาอำเภอท่าใหม่และโครงการพัฒนาเส้นทางเข้าศูนย์พัฒนาไม้ผลตามพระราชดำริตำบลท่าหลวงอำเภอมะขามซึ่งนับว่าเป็นรัฐมนตรีช่วยที่เหมาคนเดียวสามโครงการติดกันตลอดทั้งวันเลยทีเดียวส่วนทางด้านประชาชนในพื้นที่ที่รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคมจะลงพื้นที่นะคะก็กล่าวเป็นเสียงเดียวกันว่ารู้สึกดีใจที่รัฐมนตรีลงพื้นที่ตรวจสอบด้วยตนเองจะได้รับทราบปัญหาและช่วยแก้ไขปัญหาให้
รัฐมนตรีรัฐมนตรีช่วยนะ ซึ่งเป็นนักการเมืองนะครับ ได้ลงพื้นที่ ในเขตเทศบาลพลิ้ว นะครับเพื่อนำไป เสนอให้กับคณะรัฐมนตรีเพื่อได้นำงบประมาณมาพัฒนาท้องถิ่นนะครับ ก็รู้สึก เป็นความตั้งใจจริงของคณะรัฐบาลชุดนี้นะครับ
รู้สึกว่าดีนะครับ เพราะว่าประชาชนก็จะได้รับรู้ว่ามีอะไรมั่ง รัฐมนตรีเขาลงมา ก็ประชาชนเดือดร้อนเรื่อง สวนผลไม้ราคาตกต่ำนะอย่างเงี้ย แล้วก็ ช่วยเหลือดูแล
ที่เพื่อรับทราบโครงการที่จะขอรับสนับสนุนงบประมาณจากทางรัฐบาลในการประชุมครม.สัญจรนอกสถานที่ที่จังหวัดชลบุรีนั้นนะคะจังหวัดจันทบุรีค่ะก็มีโครงการที่น่าจับตานั่นก็คือโครงการเขื่อนป้องกันตลิ่งซึ่งในพื้นที่จังหวัดจันทบุรีนะคะขณะนี้ก็กำลังมีปัญหาเรื่องของน้ำทะเลกัดเซาะชายฝั่งอยู่ค่ะช่วงนี้กลับไปทางกรุงเทพค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะคุณสุนันทา